สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าๆนะคะ pia nuch พามาดูไข่ค่ะ ไข่อะไรไข่นกนะคะ วันนี้พามาดูไข่นกค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ หลังจากล้างรังไป ประมาณสองอาทิตย์ค่ะ แล้วเขาก็กลับมาไข่อีก พอตอนเย็นเขาก็มากกนะคะ เช้าเขาก็ไปค่ะเนี่ย pia nuch ก็เลยขึ้นมาถ่ายให้ดูค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นรังล้างซะแล้วไม่ล้างนะคะ เขาก็กลับไปกลับมาค่ะ เห็นไหมคะ นี่ไข่นกไข่นก ลูกเบ้อเร่อเลย ไข่นกเขานะคะ ที่นี่นกเขาเยอะค่ะ เขาก็จะมาเนี่ยทำรังอยู่ตลอดเลย แล้วก็ไข่รอบที่แล้วสาม สามฟอง แล้วเขาก็ออก สามฟอง แล้วเขาก็ออกก็ตัวเล็กๆๆๆจิ๊กๆๆๆค่ะ แล้วก็ไปค่ะ ล้างไว้ประมาณสองอาทิตย์ก็กลับมาใหม่ อ้าวเพิ่งจะมาดูเมื่อวานนี่ค่ะ เอ้า ไข่อีกแล้ว มาไข่อีกแล้วค่ะ <laughs> ก็เลยอ่ะให้ดูไข่นกกันไปพลางๆนะคะ ขอบคุณนะคะ หนึ่งล้านดวงใจเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับ pia nuch ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ลูกใหญ่ด้วย ลูกเบ้อเร่อเลย เนาะ เอาไปต้มกินซะเลย <laughs> เอ้น่าจะดีนะ เอาไปต้มซะเลย ไข่นกไข่นกนะคะ นี่ปีนขึ้นมาถ่ายให้ดูเลยนะคะ แต่ว่า ต้นไม้ต้นนี้เป็นไม้พุ่มค่ะ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนักหนา เอาเก้าอี้มาวางแล้วก็ปีนขึ้นมาถ่ายให้ดูเลยนะคะ ไข่นกค่ะ นี่ไข่นกไข่นก นกอะไร pia nuch <laughs> นกเขา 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 ลุงเดช มันไปแล้วก็มา เพราะมันออกลูกล่างไปประมาณสองอาทิตย์ มันก็กลับมาใหม่ ยังว่ามันสิแม่นลูกดกเนาะ เออ เนี่ยมันกลับมาอีกแล้ว น่าจะอยู่แบบ โอ้ กว่าเขาสิไข่ได้ อิหยังอ่ะ เขาเรียกฟักไข่บ่ โดดเลยค่ะ สองสามเดือนโน้นกว่าสิเป็นโตเนาะ ก็เลยปีนมาเบิ่ง ปีนมาตั้งให้เบิ่งค่ะ ไข่นก ไข่นกค่ะ เอาลงแล้ว ลงแล้ว ปีนแน่ ปีนขึ้นมาถ่ายให้เบิ่งได้นี่ อยากให้เบิ่ง ไข่นกเขา แถวนี้นกเขาหลายค่ะ แถวนี้นก นกเขาหลายหลาย อืม ไปไปมามาไปไปมามาค่ะ นกเขา นี่ อ่า มาตั้งอยู่ตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง เนาะ อ่า ดูต้น ดู อ่ะ อ่ะ อ่า ลงมาแล้วค่ะ ลงจากนกเขาแล้วค่ะ <laughs> <laughs> บ่นี่นี่นี่มันเตี้ยลุงเดชเบิ่งทำไม ต้นมันเตี้ยเด้มันเป็นพุ่มไม้อืมแล้วมันก็มีหนาม ลุงลุงเปียแล้วก็ตัดเป็นพุ่มไว้ ตัดเป็นพุ่มไว้ มันก็เลยเข้ามาเนาะมันเป็นมันมันปลอดภัยสำหรับมันเนาะมาบ่อย เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปนี่เด้นี่ สวัสดีค่ะฮ้อนนี่เด้ปีนขึ้นได้มองเห็นนี่เด้ เอา เก้าอี้ปีนขึ้นไปอือ เนาะบ่เคยเห็นคือกันล่ะ pia nuch ก็ได้ มาอยู่นี่ล่ะจังเห็นไข่นกเขา <laughs> ขอบคุณค่ะลุงเดช จ้า บ่ต้องอยู่โดนดอก pia nuch ก็ขึ้นทิ่มไว้คือเขาคือกัน <laughs> ไข่นกเขาแต่ว่านกเขาอยู่นี่ บ่ค่อยเห็นมันขันเดะล่ะหัวแต่รู้จักเนาะมาอยู่นี่มันหลายโพดนกมันหลายจักนกหยังแหน่ ต้นไม้หน้าบ้านเนี่ยน่ะกลางคืนน่ะเสียงดังแล้วก็เนี่ยไอ้ต้นข้างๆนี่คือกันกลางคืนเนี่ยมากันเต็มเลยจิบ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 เนี่ยหมดคืนอยู่นี่ เสียงดังหมดคืนอยู่นี่ล่ะอืม ต้นเนี่ยล่ะเสียง เสียงอุ้ยดังขนาดคุยกันไหม คุยกันหมดคืนยังว่าโอ้ยเจ้าคือพากันคุยเก่งแท้น้อ อืม ก็เลยเอ้าถ่ายให้เบิ่ง เบิ่งดอกไม้ไปเนาะมีมีสีสันนะขอบคุณมากๆเด้อลุงเดช มันหัวจะบ่บ่บ่เฮ็ดหยังมันบ่แม่นแต่ก่อนหลายกว่านี้อีกแต่ก่อนแฮ่งแฮ่งมีนกแก้วงามงามมาเนาะมันมีองุ่นอยู่เนาะ มันก็มาแล้วก็มันก็มาถึงเวลามันก็มาร้องขออาหารตู้เปีย มันรู้เลยตู้เปียอยู่ตรงใดมันก็สิไปตรงนั้นตู้เปียนั่งซ้ายมันก็ไปซ้ายขวาก็ขวามาขออาหารตั้งแต่มีกิกกี้เนี่ย โอ้ยตั้งแต่มีอันโตแสบคือกันเนี่ยนกบ่มาเลยนกแก้วบ่มาเลย ตู้เปียเลยแฮ่งเป็นคนมักนกเนาะ แล้วซื้ออาหารมาแขวนแขวนแขวนให้ตามต้นไม้เดี๋ยวนี้บ่มาแล้วแค่บินผ่านซื่อๆนกแก้วอยู่นี่สีมันงามงามเนาะ สีมันสดใสตั้งแต่มี <laughs> มีกิกกี้นี่ โอ้ยบ่ได้เห็นนกเลยคอยส่องแต่อยู่ทางโน้นแล้วก็เนี่ยมีนกเขามาเนี่ยที่กิกกี้กระโดดเห่าเนี่ย เห่าหมดมื้อแต่ตอนนี้ยังบ่ทันเห็นเด้ มันมันเพิ่งมาใหม่ นี่แหละมีมีต้นไม้สีแดงหัวจะออกดอก ให้โชว์นี่แหละ เบิ่งไปงามๆเนาะ บ้านเฮาอากาศเป็นจั่งใดฮ้อนละมาเนาะอยู่บ้านเฮาอ่ะ พออยู่นี่ก็เริ่ม เช้าๆก็เริ่มอัน ประมาณยี่สิบสององศาแล้วตอนเช้าแต่ก่อนนี่สามสิบเดี๋ยวนี้เริ่มเย็นลงละ สามารถไปแช่น้ำร้อนได้แล้ว แม่นบ่ถืกกัน บ่ถืกกับนกเขา เออเป็นหยังบ่ฮู้อ่ะมันเป็นธรรมชาติของมันบ่ลุงเดช เอออันนี้บ่ฮู้บ่นุชก็บ่รู้คือกันมันสิไล่แต่นกเขาเด้นกอื่นบ่ไล่เด้ จ้า เออก็สงสัยคือกันนกอื่นมามันบ่ไล่เด้มันเซยแต่นกเขาบ่ได้เลยแต่ก่อนนี่นกเขาหลายโพดอยู่นี่โอ้โห เอาเขามาให้นี่มาเป็นมาเป็นโอ้หลายหลายหลายเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวนี้บ่มีเลยมาแต่สูงๆเพราะกิ๊กกี้เห็นนกเขามา จ้องแล้วก็ย่องย่องย่องไล่ มาแล้วมาแล้วไอ้แสบมาแล้ว ไอ้แสบมาแล้วมาแล้วส่งเสียงมาแล้ว บ่ถือกับนกเขาย่องย่องย่องไปไล่ตลอดเห่าตลอดเขาอยู่ยอดก็เห่าเขา ยังก็เจ้าของสิกัดเขาได้นี่ ฮะ เริ่มร้อนนะอยู่นี่ก็เริ่มเย็น เริ่มดีละอากาศค่ะ อ่ะปีนอะไรมันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรให้หนูปีนฮะหนูปีนทำไม อย่าดูรถตัง
แต่ได้ผมไม่ลอยหรอก
ไม่ไร
อืม
โอเค
แต่ทีนี้จะมันกว่ามาโคนนะ
โอเค
ก็ใส่เป็นเนื้อน้อย
เหรอ
ไม่กลัวมันไหลไงก็ใส่มาก
ไม่หรอก
เดี๋ยวขยะมันไหล
มันเป็นกระแสงสะท้อนเฉยๆ กิ๊กกี้คำเฮีย กิ๊กกี้คำเฮีย เนาะ นะ
ตายเหรอ
เออมันเป็นกับคลื่นใช่ นี่ไง ไม่น่าเกลียดใช่ไหมเออได้ มันเป็นกระสีมัน อืม อืมอืมโอ้เหมือนกันแหละฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ได้ อืม แม่ <laughs> กาสั่นๆดื้อค่ะ หน้าบ้าน โอ้ย อันนี้คือกัน โอ้โอ้คือกันคือกัน อันนี้เขาข้างบ้านเขาคุยกันก็บ่ได้ ต้องบอกว่าบ่ได้ อันนี้เป็นเพื่อนบ้าน ก็เลยหยุดเห่า ตอนที่เขาย้ายมาใหม่ๆอ่ะ อืม เขาคุยกันก็ไม่ได้เนาะ เราก็เกรงใจเนาะ ก็เลยต้องไปบอกว่าอันนี้เป็นเพื่อนบ้าน ก็ที่สอนเขาเด้ว่าอันนี้คือ คนดี อันนี้ถ้าคนดีมา แค่เห่าแป๊บเดียว ถ้าคนไม่ดีมาให้เห่าอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเจอสัตว์ที่เป็นพิษก็ให้อีกอย่างหนึ่ง เขาจะบอกเราเลยเนาะลุงเดชเนาะ เขาก็สิฮู้เลยเนาะ สังเกตตู้เปียแล้วสังเกตได้ว่าอันนี้คือ ถ้าสัตว์มีพิษมา เขาก็สิเห่าอีกอย่างหนึ่งเนาะ เขาฮู้เลยเนาะ ว่ามันสัตว์อันนี้เป็นจั่งใดจั่งใด ถ้าเสียงเห่ากันโชกกันโชก เขาต้องรีบออกไปเบิ่งเลย มีเขาเรียกอิหยังตัวน้อยๆ เหมือนตะขาบอะเนาะ บ้านเฮาบ่รู้เลย อันตะขาบตัวน้อยๆอะเนาะ อยู่นี่ตะขาบมันก็มีตัวน้อยตัวใหญ่อะเนาะ แล้วโดดๆเจอตัวใหญ่ๆสักเทื่อจะเป็นตัวน้อยๆน้อยๆ เออตะเข็บตะเข็บ เออตัวน้อยๆ โอ้ยเพิ่นก็จะเห่าบักคักซัน โอ้ยเหมือนกัน นี่ดูไกลๆนี่ก็เป็น ฝั่งที่เขาทำนี่ก็เป็น อืม เนี่ยไง มองเห็นนะ อ่า เห็นนะ อ่า กี่ก็เห่า แต่ แต่ว่าอัน กิกกี้ให้นอนนอกบ้านเด้ ตุเปียทำบ้านให้ บ่ได้ให้เข้าบ้านเด้ ให้เฝ้าประตูไว้ ถึงเวลาต้องส่งอาหารก่อน ก็ต้องบอก good night good night ก็คือให้ รู้เลยว่า หมดเวลาแล้ว เจ้า เจ้าต้องนอน แล้วก็เอาขนมไว้ให้ เขานอน <laughs> บ่กวน ถ้าบ่บอก good night เฝ้าหน้าประตูอยู่นั่นน่ะ แถบนี้ป่า ป่ามันหลาย ป่ามันรกเนาะ มันออกมานอกๆเนาะ ก็ต้องเลี้ยง ต้องเลี้ยงกิกกี้ไว้ เพื่อให้ซอยเราเบิ่งเนาะ อือ เราก็บ่รู้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆลุงเดช <laughs> ไปรดน้ำต้นไม้เลยจ้า มาแล้ว มาแล้ว นกแก้วขาเหลืองมาแล้ว แต่อยู่เทิงๆน่ะ เสียงดังขนาดเลย นกนี่ก็ได้เสียง โอ้โห ตัวน้อยๆนี่เสียงแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด แล้วก็จะมีนกอีกตัวนึงตัวน้อยน้อยนั่น โอ้โห ยิ่งเสียงดัง มากันแล้ว มาแล้ว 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 โอ้ มากัน มันบอก <laughs> อัน อัน ก็ลุงเดชได้ได้ดีได้ยังยังมีเป็นหมู่กันสองตัวได้นี่อันนี้กิกกี้อยู่ผู้เดียว อยู่ตัวเดียวเด้ แล้วกิกกี้มักเล่นน้ำเด้เฮาออกมาเด้ จ้องแต่จะออกมาจ้องจะเล่นเด้ถ้าบ่มี ถ้าออกมาแล้วยังบ่ทันเล่นนี่ก็ ล่อเฮาเด้เอาตุ๊กตาเด้ซ้ำซงไปกัดตุ๊กตาเจ้าของ นั่นคือสัญญาณบอกแล้ว โอ้ยข้อยอยากเล่นนำเจ้าแล้วเด้ เจ้ามาเล่นนำข่อยแน่ <laughs> เอาตุ๊กตาแล้วออกมาแล้วเวียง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  อยากเล่นแล้วบ่มีหมู่เด้ อย่างของลุงเดชยังสองโตเด้มีหมู่เด้อันนี้บ่มีหมู่เด้ แล้วก็วิ่งเด้ทีนี้ล่อเราเด้วิ่งซ้ายวิ่งขวาเด้อ่ะมาดูทางนี้นี่มาดูสวนนี้ วิ่งซ้ายวิ่งขวาเด้บัดนี้ แล่นลี่แล้วเฮาเด้ เนาะ หมามันก็มีหัวใจเนาะมันก็อยากเล่นเนาะอืม <laughs> ถูกต้อง แม่น อืม เอาสองโตของลุงเดชตาฮักเด้ล่ะ เจ้าอัน <laughs> น้องดำมันเป็นเด็กเนาะ มันก็กวนหมู่แหละเนาะอืม มันก็อยาก อันนี้คือเหมือนเด็กน้อยอะนะเจ้าต้องรักข้อยคนเดียวเจ้าจะรักคนอื่นบ่ได้ คือกันล่ะกิกกี้ถ้ามีหมามาเนี่ย ถ้า เพื่อนตู้เปียหมามาเนี่ยโอ้ยกระโดดทำโตเป็นใหญ่เจ้าของนี่เป็นเจ้าของบ้านเด้ออย่ามายุ่งเด้ <laughs> เจ้าอยู่ซื่อๆเด้เจ้าอย่า อย่าอย่าดื้อเด้ทำเป็น <laughs> คำรามใส่เขาเด้มันเจ้าของนี่โอ้ยโตเซา ขี่กระเต็ดนี่โตน้อยๆนะว่าเขาเตะเที่ยเดียวก็ปลิว <laughs> กระดอนกระเด็นแล้ว ทำท่าข่อยนี่โอ้ยโตใหญ่บักขนาด อันเดี๋ยวนี้เนาะ โทร โทรศัพท์ pia nuch น่ะ เวลาไลฟ์อ่ะ ได้ตั้งอย่างเดียวเลย ขวางบ่ได้เลย เฮ็ดบ่ได้ พยายามเฮ็ดไปปรับมันเท่าไรมันก็บ่ได้ มันล็อกไปเลยอ่ะ <laughs> มันแบบ ทำขวางบ่ได้เลย อยากจะเฮ็ดขวางอยู่ เดี๋ยวนี้ต้องเป็นแบบนี้โดยอัตโนมัติเลย โอเคแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะลุงเดชและเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ pia nuch จะ ลงไลฟ์แล้วนะคะ เดี๋ยวบ่ายค่อยไลฟ์อีก ไลฟ์มันบ่อยๆค่ะ เพื่อนจะได้มาดูเยอะขอบคุณลุงเดชนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะลุงเดช ขอบคุณนะคะ